พูดถึงคนดัง ไฟว์เอ็ม ด้วยหนึ่งประโยค อี พี สอง
โจนาธานดูไว้
พี่เลิฟของมิเกล
นานิโน
หูเคลือบทอง
บ๊อบบี้แอลเค
มือขวาชักนม
มิดไนท์ฮาเลม
รักที่ลีซอไม่ลืม
มอคโคซิกตี้ซิก
ลุงม็อก
มักกะเวา
มือปืนไร้เงา
อ้วนโอเวอร์
อ้วนไม่โอเค
ตั้มไดมอนด์เฮด
นักจิตวิทยา
สายฟ้า
มึงไหวกับพี่กูไหม
ไม้โท
สวัสดีฮาฟู่
จุก เจ เอ เค
ไม่อาบน้ำ
ยาหวานกาเซียส
คนที่ลีซอกำลังจีบ
นาโรเบิร์ต
เปิดกาชา
สตีฟดูไว้
เรมเรม
สกอตดูไว้
โพนี่ทำคนเดียว
หลินหลินคาเมลอน
ไก่โอก
มาติน เจ เอ เค
ไอ้เต้า
ทองดี
มันจะดูไม่งามนะขอรับ
เอซ่าอาเทนา
พ่อใหญ่และเหลือง
บวบอาเทนา
หนูน้อยหมวกแดง
มาร์คเหลืองนากา
คนมึน
สภาด้วง
จ๊กหมูเครื่องขยายเสียง
อาแลป อาเธอร์ เจ เอ เค
เด็กกินลำโพง
เซิร์ก เจ เอ เค
น้องฉันเป็นคนดี
เวท เจ เอ เค
นักเลงเซเว่น
เจ เจ พี พี
เด็กแสบ
ปัญญา
ดวลไม้
โบ
หวัดดีกับพี่
จิมมี่ ดีเค
จิมมี่ของมิเกล